สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆค่ะ วันนี้มาในเมนูน้ำพริกค่ะ ก็คือน้ำพริกเห็ดโคนค่ะ วันนี้ได้เห็ดโคนมาฟรีก็คือแม่ให้เห็ดโคนมาค่ะ ก็เลยมีเมนูนี้มาฝากเพื่อนๆค่ะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีการทำกันค่ะ วัตถุดิบมีอะไรบ้างมาดูกันค่ะ ก็จะมีหอมแดงที่ปอกเปลือกแล้ว แล้วก็มีกระเทียม แล้วก็มีพริกขี้หนูค่ะ ทั้ง3อย่างนี้มาในปริมาณที่เท่าๆกันค่ะ ก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ปอกเสร็จเราก็นำไปล้างน้ำ ต่อไปค่ะก็คือเห็ดโคนที่แม่เอามาให้นั่นเองนะคะ ก็ต้มสุกมาเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนนี้ให้เราตั้งกระทะค่ะ พริกกระเทียมแล้วก็หอมแดงนะ เดี๋ยวเราจะคั่วทั้ง3อย่างนี้ให้สุกค่ะ ส่วนไฟที่ใช้นะคะ เราก็จะใช้เป็นไฟกลางค่ะ และความสุกของทั้ง3อย่างนี้นะคะ ก็รวบรัดตัดภาพมาที่หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ เราก็จะเอาความสุกที่เท่านี้ วัตถุดิบต่อไปค่ะ ก็คือผักชี วันนี้เราจะใช้เป็นผักชีฝรั่งหรือว่าผักชีใบเลื่อยค่ะ ก็หั่นซอย ต่อไปค่ะ ความเปรี้ยววันนี้เราใช้เป็นน้ำมะนาวค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เริ่มจากการตั้งโครกค่ะ ทั้ง3อย่างที่เราได้คั่วจนสุกแล้วนะคะ เราก็จะมาตำให้ละเอียดค่ะ ส่วนความละเอียดของพริกทั้ง3อย่างนี้นะคะ เราก็จะเอาที่เท่านี้ จากนั้นเราก็ใส่เห็ดโคนลงไปค่ะ จากนั้นก็ตำต่อค่ะ จริงๆแล้วนะคะ เห็ดโคนเนี่ย ถ้าเราซื้อมาแล้วเราก็นำมาต้มไว้ก่อนนะคะ ใส่เกลือเล็กน้อย แล้วก็แช่ฟรีซไว้นะคะ เห็ดโคนก็จะสามารถอยู่ได้นานๆเลยค่ะ ถ้าเราจะเอาออกมารับประทานนะคะ เราก็เอาออกจากช่องฟรีซแล้วก็เอามาละลายน้ำแข็งค่ะ แล้วนี่ก็คือหน้าตาของความละเอียดของทั้งหมดนะคะ เราก็จะเอามาที่ประมาณเท่านี้ จะไม่ละเอียดมากนะคะ เห็ดก็ยังคงเป็นเนื้อเห็ดอยู่ค่ะ เดี๋ยวเราจะปรุงรสชาติเลย อย่างแรกก็คือเราจะใส่เป็นน้ำปลาร้าลงไปค่ะ ต่อไปค่ะก็คือน้ำมะนาวนะคะ บีบสดๆนะคะ เราบีบเอาไว้ก่อนแล้วก็เทใส่ลงไป แล้วก็เติมน้ำตาลทรายลงไปเล็กน้อยค่ะ ต่อไปเราก็ใส่เป็นผักชีลงไปแล้วก็เหลือไว้เล็กน้อยนะคะ เพื่อตกแต่งในตอนท้ายค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ ใครที่ชอบเป็นผงชูก็สามารถใส่ได้เลยค่ะในขั้นตอนนี้ ในการทำน้ำพริกนะคะ เพื่อนๆจะต้องปรุงไปและชิมไปค่ะ เอาความชอบของเรานะคะ ว่าเราชอบรสชาติแบบไหน เค็มมากเค็มน้อย หรือว่าไม่ชอบน้ำตาลเลยก็ไม่ต้องใส่นะ จากนั้นก็ตำต่อไปเรื่อยๆค่ะ ตำไปเรื่อยๆ เมื่อได้แล้วโอเคแล้วก็ลองชิม ชิมได้แล้วรสชาติได้แล้วเราก็มาตักใส่ถ้วยค่ะ ตกแต่งแล้วก็โรยหน้าด้วยผักชีนะคะ เพื่อความสวยงามค่ะ และเดี๋ยววันนี้นะคะ ช่วงนี้ก็เป็นหน้าของดอกกระเจียวค่ะ เราก็จะรับประทานน้ำพริกกับดอกกระเจียวนะคะ ส่วนเพื่อนๆจะชอบเป็นผักชนิดไหนก็เลือกเอาตามใจชอบเลยค่ะ แล้วนี่แหละค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำน้ำพริกเห็ดโคนค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับคลิปนี้แล้วก็เมนูนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยค่ะ เดี๋ยวยังไงวันนี้แอดมินจะต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ